สวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ป่าฮวกอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะครับ ก็เลาะหาอีลอกนะครับ แล้วก็หน่อไม้ไฟคือเก่า ดอกกระเจียวนะครับ จั่งใดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ มื้อนี้ แม่นหน่อไม้ไฟบ่นะ ยาวไว้เถอะ ได้อยู่ เก็บแหนง ได้อยู่นะครับ นี่พี่น้อง หาได้จะแกง ทรงอยากยาวเบิดแล้ว บ่ไปเลย บ่ออกเลยพี่น้อง ไป ลุยกันต่อนะครับ ยังสีหน่อไคแน่อยู่พี่น้อง หน่อใหญ่อยู่ สองหน่อครับ หน่อใหญ่เลยพี่น้อง ข้างบนมีอีกหน่อน้อยอีกหน่อหนึ่งเนี่ย โอ้ ดีๆ แท้ หากะที่บ่เห็น เห็นบ่ หน่อใหญ่ครับ นี่ โอ้ หน่อไม้ไฟนะครับ เนาะ ย่างมาโดนเติบแล้วครับ บ่ทันได้พ้ออีลอกอยู่ ทันพ้ออีลอกจักลำอยู่พี่น้อง โอ้ ข้าหาตั้งแต่หน่อไม้ <laughs> ตาไปเหลียวเบิ่งอีลอกเลยพี่น้อง เอา ลำแรก อีลอกเขียวนะครับ เห็นข้างล่างพุ้นลำหนึ่ง อ่อนๆ อยู่ คันบ่ได้สังเกตอีกก็บ่อยากเห็นนะครับ นี่ สองลำละ หาหน่อไม้ต่อพี่น้อง นี่ครับ นี่คู่กันเลยพี่น้อง นี่ ส่ำนิ้วอยู่นะครับ หน่อใหญ่ๆ โอ้ อีลอกใหญ่ลำนั่นนะ นี่ แห้งแล้วครับ ลำยาว เริ่มพ้อแล้วครับอีลอก เอา หม่องละลำสองลำ เก็บขึ้นกันไปนะครับ เหลียวเห็นหน่อไม้ไฟกอหนึ่ง ทรงสิมีหน่องามพี่น้อง หน่องามๆ เลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกลำหนึ่งกันพี่น้อง แห้งบ่ <laughs> เฮ้ย เอาได้บ่เนี่ย อ๋อ ได้อยู่ ดอก เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวนำเด้อพี่น้อง นี่แหละ เฮามาอยู่ป่า ฮอดป่าดอกกระเจียวแล้ว หาได้ลวกตัวนี้ นี่ครับ ดอกแรก เอ้า งามๆ เลย กำลังอ่อนนะครับ ขึ้นบ่เนาะ ได้อยู่ครับ ดอกกระเจียวมีแต่ดอกบานจังซี่นะครับ รอบที่แล้ว นี่คนมาเก็บเบิดแล้วพี่น้อง ดอกบานดอกใหญ่ครับ เพิ่นเก็บไปนำนะครับ อ๋อ เริ่มพ้ออีลอกแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> กระเจียวฮ้อยเพิ่นถอนไปเบิดแล้วนะครับ กระเจียวบ่ค่อยได้หรอก นี่ลำงามดีอยู่ อีลอก นี่อีกลำหนึ่ง ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง สองลำครับ อีกลำหนึ่งครับ เหลียวบ่ค่อยเห็นพี่น้อง แม่นว่าบ่มีดอก ต้นน้อยๆก็มีอยู่นะครับ แต่เหลียวบ่ค่อยเห็น สามลำแล้วนี่ ใส่ละ แนมข้ามคลองมา เหลียวเห็นอยู่เด้อครับ ออกขามาแล้วเหลียวบ่เห็น เดี๋ยวเห็นแล้ว นี่ ลำหนึ่งครับ งามๆเลย อีกลำหนึ่งครับ ลำอ่อนพี่น้อง อีลอกอ่อน สองลำครับ งามๆเลย ลำหนึ่งครับ <coughs> ลำนี้ย่างผ่านสองลำค่อยเห็นพี่น้อง อีกลำหนึ่งครับ ลำอ่อน ขาด พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ ลำใหญ่ ในป่าเป็นที่ลำใหญ่พุ้น อีกลำหนึ่ง เอา นี่ เดี๋ยวลำนี้ก่อนครับ ได้ปีนเขาขึ้นมาพี่น้อง นี่ ลำใหญ่ ดอก ไป พาเบิ่งลำพุ้น ดอกทรงแห้งๆ น่าจะได้อยู่ นี่ ลำอย่างใหญ่เลยครับ ใส่ส่ำนิ้วมือเลย ป๊าด หน่อไม้กอนี่แหม อยู่ฝั่งพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อุ้ย มีแต่แหนงใหญ่ๆ ต้องข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับ ข้ามมาถึงแล้ว นี่ อีกหน่อหนึ่งครับ เสร็จแล้ว มีแต่ใหญ่ๆ หน่อใหญ่ดีแท้ หน่อใหญ่ดีขนาดเลยพี่น้อง ทุบแกงนะครับ ทุบแกงใส่อีลอก นี่ เอา เด็ดมากำหนึ่ง ไว้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ สามลำเลยครับ <laughs> นี่พี่น้อง อ่อนๆ ทางเทิงพุ้นมีอีกนะครับ ป๊าด เก็บยางเลย ลำนี้ไหม บักใหญ่เลยครับ นี่ พุ้นน่ะ นี่พุ้นมีอีก ลำใหญ่ให้กันพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวลำสี่พอแกงเลยครับ ไปยามบ่วิด ไป เดี๋ยวไปเบิ่งลำพุ้น เกิดกลางเดือนนะครับ นี่ ลำใหญ่กัน ดอกยังบ่ทันได้ขึ้นดีนะ อ๋อ อันนี้ฮูแหย่ตัวนี้ นะครับ ไป ลุยต่อ ลำอ่อนนะครับ สีเขียว หน่อไม้ครับ ฮอยลิงมาหักไปกินนำพี่น้อง นี่ครับ แต่ลำใหญ่ๆ ลำยาวครับ ลำใหญ่ครับ โอ้ ทางล่างพุ้นมีอีกลำหนึ่ง ข้างล่างมีอีกลำหนึ่งนะครับ นี่ ลำคู่กันก็กำลังสิเกิด เอาลำเดียวนะครับ ไปพี่น้อง หาลงกันนะครับ หาลงจากเขาแล้ว ได้พอสมควรแล้วล่ะ หาลงไปข้างล่าง หาได้ตื่มกันอีกนะครับ ลงมาที่ โดนๆ พ้อเทื่อนึงพี่น้อง ก้านใหญ่แต่บ่ยาวปานใด เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันนะครับ หมานเลยพี่น้อง <laughs> หน่อไม้นะครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลยพี่ หน่อไม้ไฟนะครับ ไปแกงใส่กับอีลอกพอดีเลยพี่น้อง อีลอกอะได้อยู่ ได้จักกำ พอดีแกงแหละนะครับ หมานเติบอยู่พี่น้องนะครับ ผลงานของมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไอ้ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวแก่ไปแล้วนะครับ อ๋อ หมานอยู่นะครับ ขึ้นเขารอบนี้ก็หมานเติบอยู่ ก็บ่ทันได้ยาวปานใดนะครับ หน่อไม้ไฟ กำลังอ้วนๆ เลย ปอกเปียกทุบแกงนะครับ แกงใส่กับอีลอกพอดีนะครับ หายากอยู่อีลอกนะครับ โดนๆ พ้อลำหนึ่งนะครับ แล้วแต่ดอนนะครับ บางดอนก็พ้อถี่ๆ อยู่นะครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปหน้านะครับ สิพาไปทางใดนะครับ เป็นกับตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ